ยังตามหา เที่ยวเบิ่งของที่ตา ยังตามหาบ่พอ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ใส่ยัดใส่เลย
หลังจากเฮ็ดงานที่วัดสีกันครับดอนเมือง มื้อมื้อแลงพ้อกันอยู่พัทยาครับ สายสาม
หลังรถมีเพียบเลยของ
ลานป่าเกื้อ
ทิ้ง
คงเบาว่าเอาหรอก ที่ที่ก็มาเรียก
มื้อเช้ามีงานอยู่เวิร์คพอยท์ครับ หมอลำไอดอล คือบ่เปิดไฟอันนั้นบ่ไฟอันหุ่งแรงๆน่ะ
ยังเจ็บ
แนมบ่ค่อยเห็น
มีเยอะ
เหรอ อันนี้เอาไฟโหลดของแห้งเนี่ยไฟ
เออไม่รู้อันนี้มันเป็นแบรนด์
ของแห้งนะเอาไปเอาแต่ของเปียกมา
ถ่ายของออกจากรถครับ
เอาละ อันเดียวพอ
เต็มรถแล้ว
พูดหลายที่
ต้องรอเสื้อพ่อตัดใจเนี่ย
พ่อสมชัยกำลังนำมาบ่
โอ้ก็สั่ง
มาทางใดคือยากคือยากฮอด
บอกว่า
เพิ่นฮู้รีสอร์ทอยู่ดอกพ่อสมชัย
เนาะ
เพราะว่าถ้าเป็นครีม
มื้ออื่นแต่เช้าครับ
ต้องเบิดขา
เวิร์คพอยท์
เนี่ยคุณช่วงช่วงเดียว
แล้วก็
ไม่ได้หลายจัง
เสร็จตอนใดก็ออกเดินทางต่อไปพัทยาครับ ร้อยกว่าโลครับ
หนึ่งดากก็บ่ได้เป็น
มื้อนี้พี่น้องมาหลายครับ เข้าบ่ได้ก็หลายครับ อยู่วัดสีกันดอนเมือง
เดี๋ยวล่ะสิจัดอยู่เดี๋ยวลงไปจัด
เป็นมื้อวันหยุด วันพ่อ อ้าวไผโบกแท็กซี่
แม่หน่อยแม่หน่อยบอกต้องเปิดไฟเป็นการได้อย่างเดียวบ่
ฮะ
หลัง
ข้างหลังบ่มีหยังดอก แท็กซี่เขาว่าแต่โบกบ่
ตีนึกว่าเขาจะมา รอแท็กซี่ต่อ
เขาว่าแต่รถเหมามาแต่บ้าน
เออ
นี่บ่ มาจอดส่งคนลงนี่ พี่น้องทางพัทยาครับ มื้อแลงพ้อกันครับ พัทยาสายสาม
อันนี้จอดอยู่ตรง เลยปั๊ม อ๋อกำลังกลับรถบอกรอดได้สะพานแล้วบอก
ขี่มาก็เห็น ขี่ ขี่มาก็เห็นเลยแหละ พ่อ พ่อ พ่อศักดิ์ชัยบ่
ใกล้แล้วมา มันขึ้นรถกับ ยุง อยากแย่
ยุงบ่หลายดอก
เป็นหลายบ่ถือ
แต่การตกลูกเองใช่ไหม
คือบ่เปิด คือบ่เปิดไฟ สิแนมเห็นบ่ล่ะ
ก็ก็เปล่าก็มาจอดประมาณกลางถนน
เยอะเป็นเยอะบ่ หลาย
อย่าไปเกา
ใช่ไปเกามันก็แสบ ถ้าอยากไปเกาลูบๆลูบ
อ่าพอซักไซมาแล้ว แม่นบ่ บ่แม่น
ลูบๆเอาอย่าไปเกา
ก็ลุงที่พักพักด้วย ไม่ต้องมา เสื้ออยู่ท้ายรถก็กันไทย
เปิดไฟแหมมันแนมบ่เห็น
ไอ้น่าส่งความ
ใส่รถผมไปแล้ว
นะ
เพราะลุงยังไม่ได้เสื้อนะใส่รถผมไปก่อน
โอ้ไปแต่ไม่
แล้วก็ไปถ่าย
ก็พูดเองก็ไปเอาตัวทางขยะ
กล่องอันนั้นเด้
เออแล้วก็ไปถ่าย
แองจี้
ทีนึง
ฮะ
กล่องพระน่ะ
มาไหม
เอ้ยอย่างกองพระกองพระ กองพระกองพระ
เรือ โอ้ยผู้ไทยเมียงาม
เดี๋ยวเอาลังเสื้อป่ะ
ผู้ไทยเมียงาม ที่นาที
เอาพะลูกเอา
มันมีที่วางก็ล่ะกล่องมีถุง
นี่อะไร
ของพระ
ใส่ป่ะ
ของพระ
เสื้อ
ค่ะ ที่นี่มีหยังซื้อบ่
มีอันนั้นอยู่ดอก ปั๊มไอ้จิฟฟี่ เซเว่น
ไปซื้อคาราไมล์ค่ะ
นี่ใกล้ๆนะเดี๋ยวค่อยย่างไป
งบกัน
ล้างไหลไหน
นี่รถไฟ เขาลงมาแม่เจ้าจะไปไปถอดจมูกมือน
ไว้มือแม่แม่ไปก็ได้ ขยะ
เจ้าเสือจะไปขายหนังงานจะเอาไปท่านบ่ล่ะ
วิ่งใส่รถผมไปหรอกผมไปทุกไร
นี่เอาเส้นล่างนี่
ลุงไปบ่ทันสายด้วยล่ะเพราะลุงไปดึกไปบ่ทันสายก็ใส่รถตู้ไปก่อน
เนี่ย เพราะว่าต้องไป เอารถด้วย
เห็นเห็นแล้ว
จะนั่งที่ไหน
มันต้องแกะออกเอาใส่ทางล่างมันใส่ยากเดะ แกะออกบ่
เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุง
ไม่ ถุงก็ลื่นเหมือนเดิมใส่ล่างให้แหละเทินขึ้นจบ
วางยังไงอะลูก
นี่นะคะ
สองลัง
ได้
มันมีของอยู่ด้วยเนี่ยของตัวนั้นแค่ทอดใส่รถเขาลูกบอก
ไม่นะของแห้งเราก็ไว้ก่อนก็ได้
เออ
เออเดี๋ยวค่อย วันหลังค่อยมาถ่ายเอาไปนั่นถ่าย
ของแห้งไว้ปีใหม่ค่อยเอาไปก็ได้พ่อ
วันหลัง ของแห้งค่อยใส่รถเขาลุงไป
นั่นแหละอัน
มาทางโน้นก็ได้เกลือใช่ไหมเกลือ
ตัวนะ โอ้
ป้า
ปลาบึกนี่ล่ะ ว่าได้ตัว ปลาบึกแบบ
นั่งไม่มีใครใช้งาน
พี่น้องที่ ที่จะซื้อตั๋ววันที่สามสิบเอ็ดทัก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เดี๋ยวจะปิดรับประมาณวันที่ยี่สิบ
เอากลับแล้วเที่ยวนึง
ยี่สิบน้อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งบ่ทันครับ ใกล้สิ้นปีก็ อาจจะวันหยุดยาวหลายมื้อครับ ฟ้าวทักเข้ามาเด้อครับ เดี๋ยวสิได้ฟ้าวจัดส่งให้
เห็นตัวว่า
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ บัตรเป็นสคสปีใหม่ครับ เข้าเที่ยวงานได้ครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
กินเจไหน
ไม่เอาไว้เอาบ่
ไม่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  อย่าอย่ามาฟังเสียง ก็ผลครับก็ผลก็ผลไปไปผลไป นั่น
นะ
เนี่ยรถเก็บ รถไป เขาแบ่งเขาลงนั่นแน่ อะไร
เดี๋ยวเฮ็ดคลิปเรียว
มา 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 ลูกสาว ลูกสาวนะ ต้องใจ
หมูก็จะหักแท้แม่
นะเอก
แม่ แม่
น้องผมบอกกินก็ได้เรียนกินหลายแซ่บ
แล้ว
ต้มแยบเนี่ย ต้มแยบ
อร่อย
เนี่ย ข้าวใส่ ข้าวใส่
เดี๋ยว สิถ่ายรูปไอ้สคสให้เบิ่งครับ ตอนนี้กำลังสิมาแล้วครับ ที่พี่น้องสั่งมาแล้วก็เฮ็ดรายชื่อไว้บัตรมาก็ส่งได้เลยครับ
ตาหนูทางนั้น
วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาให้หมอนอิง
กะละแมกัน
อันน้ำตาลให้หมอน
มา ร่วม ฉลองปีใหม่นำกันครับ แล้วก็
ยังไงพักผ่อน จะได้นอนเร็ว
ขึ้นบ้านใหม่นำครับวันที่หนึ่ง
มันมีปั๊มบางจากไง
ตอนนี้มี พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
อยู่เดินตรงนี้อะไร
ซี จากหลายหม้องหลาย
เอาปั๊มบางจาก
เอาเอาบนซื้อน้ำแข็งบอก
จังหวัดครับ เพิ่น รอบนี้เพิ่นสิมาครับ
มีอันนี้มีแต่
เพิ่นจะมาขึ้นบ้านใหม่นำ
ก็ได้
ทุกเที่ยวเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็ซื้อบัตรเบิ่งบางท่านก็บ่ได้มาแต่ว่าเที่ยวนี้นี่ จากที่ได้คุย
ไม่
ในเพจ
พบดี
เพิ่นสิมาหลายครับ ตอนนี้รีสอร์ทโรงแรมก็ เพิ่นก็โทรจองไว้แล้วครับ
ไม่หน่อยเห็นตั้งโดนแล้วเนี่ย
แต่ว่า
มันมีเด็ก
บางท่านก็อาจสิบ่จองรีสอร์ทก็มากางเต็นท์นอนก็ได้ครับ
มันมันมันก้มลงสีไม่หน่อยเห็น
กางเต็นท์ บรรยากาศ
แม่ว่า
หน้าหนาวครับ
เรียกว่าบ่
กางเต็นท์เอาบรรยากาศนำทุ่งนาครับ
แม่หน่อยไปซื้อน้ำแข็ง
กากเกตปากกา
สั่งสั่งไม่หน่อยเห็นเมื่อไหร่ไม่หน่อยว่าท่วงมือสามพัน
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เกาเลยล่ะล่ะเกา
เกามันติดไงลูกมันลาม
จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งให้แหน่เด้อครับ
มานี่สิขนไปให้
ผู้ติดตามยังบ่ทันหลายครับ
จะไปต่อถูหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ